รอลุ้นรูปแบบการเล่นรูปแบบใหม่ของตุรกี สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงทีมตุรกี ทีมตุรกีนะครับก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่เล่นในระดับสูงสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการ วี เอ็น แอล หรือว่าชิงแชมป์โลกนะครับ ดังนั้นนะครับการแข่งขันในปีนี้นะครับไทยของเราก็เจอตุรกีแน่นอน แต่สิ่งที่จะพูดถึงในวันนี้สำหรับทีมตุรกีก็คือทีมตุรกีนะครับแข่งใน วี เอ็น แอล จบแปดทีมสุดท้ายนะครับ แล้วก็แข่งกับสาวไทยของเราก่อนที่สาวไทยของเราจะพ่ายไป สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตุรกีเข้าชิง แต่ก็ไม่ได้สมดังใจนะครับ เพราะว่าตกในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายเช่นกันนะครับส่วนการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับ สาวไทยของเราได้เจอกับตุรกีอีกครั้งหนึ่ง แต่ทางสาวไทยของเราเอาชนะไปได้ แล้วก็ฟอร์มของตุรกีก็รู้สึกว่าจะตกลงมากพอสมควร ทำให้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลของตุรกีนะครับ มีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น อย่างที่เราทราบกันแล้วนะครับว่าโค้ชอย่างกุยเดตินะครับ ก็ไม่ได้เป็นโค้ชทีมชาติตุรกีแล้วนะครับ ซึ่งทีมชาติตุรกีได้โค้ชใหม่นะครับ นั่นก็คือ Daniele ซึ่งก็เป็นโค้ชที่เคยเล่นคุมทีมให้กับทีมเซอร์เบียมาก่อน พูดง่ายๆก็คือโค้ชของตุรกีและเซอร์เบียสลับกันนั่นเอง สำหรับรูปแบบใหม่หรือว่าฟอร์มการเล่นของตุรกีในปีนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ เนื่องจากว่าโค้ชคนที่จะมาดูแลก็คือคนที่สามารถพาทีมเซอร์เบียไปถึงแชมป์นะครับ และที่สำคัญก็คือทางตุรกีเองนะครับ ก็มีผู้เล่นสำคัญอีกคนหนึ่งเข้ามานะครับ นั่นก็คือเมลิซา Vargas นะครับ ซึ่งก็เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นมากๆ และก็ได้สัญชาติของตุรกีในปีนี้พอดี และก็เป็นทีมชาติของตุรกีมาบวกกับโค้ชใหม่ Daniele นะครับ ซึ่งก็คงจะลงตัวและมีอะไรใหม่ๆให้แฟนวอลเลย์บอลติดตาม และก็น่าติดตามทีมตุรกีอย่างแน่นอน สำหรับภาพที่เห็นนี้นะครับ ก็เป็นการซ้อมในระบบทีมนะครับ แล้วก็เป็นการซ้อมที่มีโค้ช Daniele คนใหม่นะครับ ที่คุมทีมอยู่ เราก็รอติดตามกันนะครับว่าการเล่นของตุรกีจะโดดเด่นหรือว่าเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน คนนี้นะครับเป็นคนสำคัญที่จะมาเสริมทัพให้กับตุรกีนั่นก็คือเมลิซา Vargas นี่ครับ ซึ่งก็เล่นให้กับทางเฟเนบาเช่นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาและในทีมชาตินี้ทั้ง คาราคุสนะครับที่เป็นตัวหนักอยู่แล้วนะครับ รวมถึง Vargas นะครับจะทำให้ฟอร์มการเล่นของตุรกีหนักหน่วงแค่ไหนก็ต้องติดตามกัน และที่สำคัญนะครับทีมของตุรกีก็จะเจอกับสาวไทยในสนามสาวไทยของเราบ้านบ้านเรานะครับ นั่นก็แปลว่าเชียร์กันสนุกมันแน่นอนสำหรับแฟนวอลเลย์บอลที่มีบัตรชมนะครับในวันแข่งตุรกีวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับที่ประเทศไทยก็น่าจะได้ติดตามแล้วก็ได้ดูฟอร์มกันชัดๆแบบเห็นจะๆกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรอยากคอมเมนต์อะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้นะครับ ฝากแฟนวอลเลย์บอลกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเรา สามารถที่จะส่งของขวัญขอบคุณเล็กๆน้อยๆให้ช่องเราก็จะเป็นเรื่องที่ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ